วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างรู้สึกค่ะ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างรู้สึกเนาะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างรู้สึกนะคะ การแรนดอมเล่าเรื่องไพ่เนี่ย มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างรู้สึกค่ะ ใช่ มันเหมือนแบบ เป็นไพ่หกดาบขึ้นใช่ไหม ไพ่อารมณ์ จริงๆแล้วอะเป็นความรู้สึกที่คนสองคนอะที่มีกำแพงที่มันควรที่จะต้องอธิบาย ควรที่จะพูด ไม่ใช่ว่าความรู้สึกไม่อยากที่จะเข้าใกล้กันนะ อยากเข้าใกล้กันแต่มีทิฐิ จะด้วยสภาวะแวดล้อมจากคนใกล้ชิดหรือคนใกล้ตัวด้วยที่ทำให้ทั้งคุณและเขาเป็นอย่างนี้เนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่อารมณ์เลยเนาะ กุมเมถุนตุลเนาะ ถ้าเปรียบกับธาตุก็ธาตุลม ลมพัดลมเพลมไปลมมา แล้วบวกกับธรรมชาติการทำงาน หรือจะต้องทำอะไรให้มันสำเร็จอะด้วยหน้าที่การงานด้วยนะ และขณะนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่มีสงคราม <laughs> ทางอารมณ์ทางความรู้สึกเข้าหากัน เงียบ เงียบคือโจทย์ที่ดีที่สุดระหว่างคุณกับเขา ไพ่ใบแรกขึ้นนะ ดาบอีกแหละเห็นไหม เพราะมันเหมือนแบบคนสองคนเนี้ยเขาได้เคลียร์ได้พูดกันอะไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ พอไม่ได้มีอะไรดีขึ้นน่ะอีกฝ่ายหนึ่งก็เลือกที่จะเงียบมากกว่า อีกฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะเงียบ อีกฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะโผงผาง พอมันไม่ได้ตามนั้นมันก็เกิดแรงปะทะกันเกิดขึ้น เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นจิตวิทยาในการพิมพ์ การโทร ทำให้เหนื่อยกันทั้งคู่ เงียบ แต่ใช่ว่าความรู้สึกแบบนั้นอะที่มันเงียบเนี่ย เงียบเพื่อเดาใจ เงียบเพื่อดูใจนะ เป็นความรู้สึกใครที่ตกอยู่ในภวังค์แบบนี้บ้าง เหงา เศร้า ต้องการ อยากเจอ อยากพบ กำลังมีน้ำตาคลออยู่ตรงเนี้ย ดูแรนดอมนี้ให้เป็นเรื่องเครื่องฮีลใจคุณนะ อย่าตึงเครียดนะ เราต้องผ่านความเครียด ความกดดันแบบนี้ไปให้ได้ มีหลาย ๆ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ มีหลายๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น อย่าไปเครียด นะคะ อะไรที่ผ่านมาได้เราก็ต้องผ่าน อะไรที่ผ่านไม่ได้ก็ช่างมัน นะ แรนดอมนี้เป็นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยกำลังเล่น ทำความรู้สึกกันอยู่หรือจิตวิทยากันอยู่ต่างคนต่างเอาชนะ นะคะ ถ้า มันเป็นในรูปแบบลักษณะแบบเนี้ยมันจะเหมือนแบบมีความเครียดหรือกดดัน นะคะมันมีความเครียดหรือกดดัน มีความเครียดหรือกดดันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณอะ ไม่ค่อย enjoy สนุกสนานหันไปก็ไม่เจอใคร ถามว่าคิดถึงกันทั้งสองไหมก็คิดถึงแหละก็ดูจากไพ่แล้วอะคิดถึงกันทั้งสองคนแหละแต่มีชั้นมีเชิงกันเอาชนะกัน ไม่รู้จะอะไรกัน นะ ความเอาชนะ ของกันและกันมันเกิดขึ้นแหละ อีกคนหนึ่งก็เอาชนะอีกคนหนึ่งก็ เอาชนะ ซึ่งแน่นอนค่ะถ้าหันหน้าหันรวมหัวรวมทีมกันอะมันก็จะไม่เกิดแบบนี้เรื่องแบบนี้เนาะ แต่การเงียบอะมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแหละระหว่างคู่รักเนาะ นะระหว่างคู่รักการเงียบมันคือโจทย์ที่ดีที่สุดนะทุกคนถ้าใครกำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้คือเงียบมาดีที่สุดเพราะเงียบอะ มันก็ทำให้คิดได้หลายเรื่องเหมือนกันนะ การเงียบมันทำให้คิดได้หลายเรื่อง เงียบทำให้เป็นเครื่องทดสอบในใจ เงียบเพื่อที่จะพิสูจน์ว่า ในความรู้สึกแบบนี้ มันจะต้องทำอะไรก่อน หรือยังไม่ทำอะไร นะคะ ระหว่างความรู้สึก ระหว่างความสำคัญกับจิตใจของ มันคือมันบอบบางกันทั้งคู่อะระหว่างคุณกับเขาอะนะคะยกมาขนาดนี้แล้วอะจะ5 นาทีแล้วเนี่ย นะ <laughs> คือมันเป็นความรู้สึกแบบเหงาเศร้ากันทั้งคู่แต่ปากจัดกันทั้งคู่อะถ้าเป็นในกรณีใน part คู่รักหรือคู่สามีภรรยากันเนี่ยไม่ค่อยจะยอมกัน ไม่มีอะไรที่ยอมกัน นะคะ ไม่มีอะไรที่ยอมกัน ก็คือเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบคุณก็จะเอาชนะเขาก็จะเอาชนะสุดท้ายมันก็ยัง มีปมนะคะที่มันรักกันยิ่งเป็นคู่รักสามีภรรยามีแฟนกันเนี่ยมีเป็นลูกมีลูกเนี่ยก็ต้องมองลูกเป็นหลักนะอารมณ์ค่ะอารมณ์ นะคะ เวลาคุณพูดอะไรออกไปอ่ะหรือคุณไปส่อง Facebook Instagram เขาคุณก็จะรู้สึกหมั่นไส้เขา โอ้ขนาดทะเลาะกับเราหรือขนาดมีปากเสียงกับเรายังไปดื่มไปกินกับเพื่อนนั่นเป็นการฮีลใจเขาหรือเป็นการพยุงใจเขาไว้ เขาก็ไม่ต่างอะไรจากคุณหรอกบางครั้งน่ะสภาพแวดล้อมน่ะเขาเจอเรื่องงาน เขาก็ไม่ได้พูดให้คุณฟัง คุณยิ่งเจอเรื่องงานใช่ไหม คุณก็ไม่ได้อยากจะพูดให้เขาฟัง คือมันเหมือนเป็นการสะสมกันมากขึ้นนะ มันต้องได้รับการแก้ไขหรือการคุยกันเร่งด่วนมากๆเลย ปัญหาเนี้ยเงียบอะเงียบได้ พอเงียบไปก็รู้สึกคิดถึงกัน นะคะนิสัยคล้ายๆกันนะคะใจร้อนอารมณ์ร้อน นะคะปากแซบเอาแต่ใจอีโก้ แล้วผู้นำสูงไหมก็เยอะการเป็นผู้นำมันเยอะอยู่แล้วแหละ แต่มันก็ต้องดูว่าการเป็นผู้นำระหว่างตัวเขากับตัวคุณอะ มันจะเป็นในลักษณะแบบไหนตัวเขาเป็นผู้นำในองค์กรโรงงานเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยต้องเดินทางแต่คุณก็อยู่ใน part ที่มันอยู่กับที่หรืออยู่กับนิ่งเนาะดูแลเอกสารอะไรเงี้ยคือ จะเปรียบช้างเท้าหน้ากับช้างเท้าหลังเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วแหละมันมีแต่ว่าใครจะเข้มแข็งมากกว่ากันแต่ต่างคนดูแลจากไพ่3ใบเนี่ย ไม่ได้มีใครเข้มแข็งกันหรอกนะก็มีแต่คนคุณกับเขาก็เหมือนคล้ายๆกันแหละนะคะเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์มาเหมือนกัน ฮีลใจกันไว้สิดูแลใจกันไว้มันก็จะดีขึ้น นะคะความเงียบน่ะมันเป็นสิ่งที่น่ารำคาญ แล้วมันก็จะมองเดาใจเขาไม่ออกเลยว่าจริงๆแล้วแท้จริงเขารู้สึกยังไง นะคะ คุณก็เงียบเขาก็เงียบใช่ไหม ที่ผ่านมาเนี่ยที่เอ่ยไปหมดที่ผ่านมาคุณทำทุกวิถีทางเขาทำทุกวิถีทางโดยการแก้ไขแหละ มันก็ไม่ได้เกิดอะไรดีขึ้นแล้วก็เงียบ เงียบเพื่อทบทวนตัวเองส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นการเงียบเพื่อทบทวนตัวเองว่า ระยะเวลาที่ผ่านมาหรือสิ่งที่เขาทำมาน่ะ มันสมบูรณ์ไหมหรือมันดีไหม แล้วมันก็เป็นการความพิสูจน์ความอดทนของเขาด้วย ส่วนตัวคุณเงียบมันคือ ความเบื่อหน่าย นะคะมันคือความเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เจอ มันเป็นสิ่งที่เจอแล้วมันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบจำเจมากอ่ะ มันเป็นสิ่งที่จำเจมันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบ เบื่อกับสิ่งที่เจอเบื่อกับสิ่งที่เป็น อะไรแบบเนี้ย ที่มีอะไรบางอย่างมากระทบใจคุณหรือมากระทบใจเขาเนี่ย มันก็เป็นใน part ที่มันเป็นเหมือนแบบเขาก็อยากจะปลีกหรืออยากจะเดินออกไปณจากตรงนั้นเหมือนกันหรือแม้บางครั้งเนี่ยคู่ของคุณเนี่ยหรือคนที่คุณคุยหรือดีลเนี่ย มันมีบุคคลที่3นะมีเพื่อนมีญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณกับเขาผิดใจกันถ้าคุณอยู่กัน2คนเนี่ยคุณก็จะไม่เหมือนแบบ <laughs> ไม่มีปัญหาหรอก มันเป็นใน part แบบนี้แล้วเขาก็ทำตัวน่าเบื่อเนาะบางทีการทักทายการพูดคุยอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไปตามโจทย์ไปตาม step ที่วางไว้แล้วก็มีมาด วางตัวมีฟอร์มมีมาด บางครั้งเราเข้าถึงเขาไม่ได้อะเราเข้าถึงเขายากมันก็จะเหนื่อยกับตัวคุณมากกว่า นะคะขอบคุณค่ะนะคะมันก็จะเหนื่อยมันก็จะเบื่อกับสิ่งหรือเหตุการณ์ที่เป็นณปัจจุบัน มันเป็นในลักษณะแบบนี้ อะไรที่สำคัญที่สุดนะคะอะไรที่สำคัญที่สุดเรียงลำดับให้ดี นะจริงๆคุณกับเขาน่ะถึงแม้จะเบื่อหน่ายกันนะโอ้แต่ถึงเวลาถ้ามีปัญหาอะไรรวมตัวกันนะรวมทีมกันนะ มันไม่ได้เป็นการจากขาดกันหรือว่าเป็นการที่ ต้องเลิกกันนะในแรนดอมนี้นะเป็นคนสองคนที่กำลังเบื่อหน่ายกับความรู้สึกของตัวเอง และกำลังเบื่อหน่ายในสิ่งที่มันเป็นน้อมรับพลังงานจักรวาลพลังงานดีๆค่ะ นะคะเงียบคือสิ่ง สวัสดีอาจารย์เสียงสวยขอบคุณค่ะนะคะเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆเลยนะจะบอกให้ จะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะระหว่างตัวคุณกับตัวเขาอะ ต้องมองก่อนว่าใน part ของ ความเป็นภาวะการเป็นผู้นำ part ของความเป็นตัวของตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นน่ะ เราต้องเรียบเรียงให้ถูกต้อง เพราะว่าบางทีอ่ะบางมุมอ่ะมันก็จะมีมุมที่มันสะท้อนกลับย้อนกลับมาใช่ไหมล่ะ เขาก็อย่างนั้นเช่นกันเขาไม่อยากที่จะทะเลาะกับคุณ เอาจริงๆเขาไม่อยากเอาความใน ออกไปความนอกเข้ามาเพราะมันรู้สึกขี้เกียจแก้ปัญหาและขี้เกียจแก้ปมเพราะที่ผ่านมาไอ้ที่คุณไปปรึกษาคนอื่นเขาอะมันก็ทำให้ความรักของคุณกับเขามันก็ดูแย่ลงใช่ไหมล่ะ แล้วบวกกับด้วยนิสัยของเขาเองด้วยแหละมันถึงได้เป็นแบบนี้ถูกต้องไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยเนาะ เหนื่อยที่ผ่านมาเนี่ยความรักของคุณกับเขามันเป็นความเหนื่อยมาก แต่ก็ยังต้องอดทนอยู่ด้วยกันเพื่อความรัก รักกันแหละ ยิ่งบวกด้วยระยะทางด้วยนิสัยคนละประเทศด้วยนี่ก็ มันก็เหมือนแบบวัฒนธรรมองค์กรนิสัยหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบ ยากเช่นกัน นะคะตอนนี้เขาก็ยังเฝ้ามองงานเขาอยู่เช่นกันแล้วก็มองคุณด้วย ไม่ใช่ว่าที่เขาเงียบเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกนะเงียบก็รู้สึกยิ่งคุณเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกเยอะเลยต่างคนต่างเงียบเพราะว่าต่างคนต่างรู้ใจตัวเองตอนนี้มีทั้งคุณและเขาก็รู้ใจแหละว่าคิดถึงกันมากเนาะ แต่ก็ขอเคลียร์งานก่อนใช่ไหมขอเคลียร์งานขอดูงาน ขอดีลงานขอดูอะไรที่มันแบบชัดเจนก่อนนะมันไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่ผ่านมามันก็มีแต่ความเหนื่อยความท้อแท้จิตใจอะไรอย่างเงี้ย ท้อแท้ใจไม่สบายอกไม่สบายใจไม่สบายกาย หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกัน แล้วมันจะมีพลังงานบางอย่างนะคะพลังงานบางอย่าง หรือสิ่งบางสิ่งอะที่เกิดขึ้นเนี่ย ทำให้นะคะทำให้ ตัวคุณ ใช่ไหม ตัวคุณและตัวเขาอะ บวกไปกับ ในหลายๆเรื่องราวอะมันทำให้เหมือนแบบ คือคนสองคนน่ะที่รักกันน่ะแต่ไม่เคยแก้ไขอะ ได้แต่พูดได้แต่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนถาโถมกันไปไปมา เงียบมันเป็นความเงียบที่มันน่าเบื่อ แล้วเงียบอะเดาใจยากมากนะคนนี้นะถ้ามองภายนอกจะไม่รู้ถ้ามองภายในจะเห็นว่าเขาก็เศร้าเขาก็มีน้ำตาเช่นกันเขาก็เศร้า และเขาก็เหนื่อย นะคะเหนื่อยกับปัญหาที่เจอเช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ในความเหนื่อยของเขาในความเมื่อยล้าของเขาหรือในความท้อแท้ใจของเขา มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่เกิดขึ้นนะ บางทีอะบางครั้งเขาไม่ได้พูด ว่าเขาเจอเหตุการณ์หรือ เจอเรื่องราวอะไรบ้าง ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอเขาไม่ได้เจอเรื่อง แบบเขาไม่ได้เจอเรื่องราวที่มันพีคมากหรือเจออะไรที่มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาก็เลยต้องเก็บก่อนเพราะเขารู้นะคะเขาเป็นคนมองอะไรออกว่าถ้าเขาอะโวยวายหรือเขา ต้องทำอะไรไปมากกว่านี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะไม่โอเคเลยเพราะคุณก็เป็นคนใจร้อนเหมือนกันธาตุไฟใจร้อนเนาะ นะคะไฟใจร้อนพูดตรงใจร้อน ทุกอย่างอ่ะมันต้องเหมือนแบบควบคู่กันไปนะคะความรู้สึกความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันต้องควบคู่กันไปแล้วก็ช่วยเหลือกันฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างทั้งคุณและเขาอ่ะมันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแหละที่ต้องเข้าถึงกันเข้าหากัน ฉะนั้นจะมีคนใดคนหนึ่งที่มานั่งอดทนคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหม มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ นะคะฉะนั้นแน่นอน อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรที่มันสำคัญหรือสิ่งที่มันเกิดเนี่ยมันก็ต้องใช้ความเข้าใจนะระหว่างทั้งสองคนระหว่างทั้งคุณและเขาก็ให้ความสำคัญกันให้มากๆนะ คนเราอ่ะที่มันมาเจอกันอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะถ้าใครฟังจากแรนดอมเนี่ยถ้านึกแล้วปิ้งทักกันไปเหอะเขาก็รอคุณอยู่เช่นกัน แต่เขาก็มีฟอร์มแค่นั้นอ่ะมันเป็นฟอร์มที่น่าเบื่อแต่จริงๆในตัวเขาเองอ่ะถ้ามองจากแรนดอมนี้นะเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่เขาต่างเงียบเอาทิฐิกันชนะกัน ซึ่งคุณก็บอกว่าเอ้ยฉันเหนื่อยนะฉันเหนื่อยกับสิ่งที่เธอทำนะ แล้วฉันก็เบื่อกับสิ่งที่เธอทำแต่หารู้ไหมว่า เขาน่ะกำลังเรียกร้องความสนใจ กำลังต้องการให้คุณน่ะสนใจเขามากๆกำลังให้คุณรู้สึกว่าเขาอ่ะก็ยังอยากที่จะให้คุณอ่ะเข้าใจ นะเข้าใจใน part ที่มันเป็นเหมือนแบบ อาจจะเป็นมุมของ มุมพี่น้องมุม คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย หรือ ในกรณีที่เป็นมุมพี่น้องหรือคนรู้จักเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากคนที่บางทีอ่ะใน part เนี่ยคนบางคนทะเลาะกันนะไม่ได้อยู่ด้วยกัน รักเก่ารักเดิมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนน่ะมันยิ่งจะเหนื่อยกันมากขึ้นนะช่วงนี้นะคุณกับเขาว่าเหนื่อยนะในช่วงนี้บอกได้เลยว่าเหนื่อยเพราะการเอาชนะ ความเงียบ ถามว่าดีไหมในแรนดอมนี้มันดีแต่ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่รู้ ไม่งั้นมันก็จะเงียบไปอย่างนี้เพราะเขาเริ่มรู้แก่รู้ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วปกติบวกกับนิสัยเขาเป็นคนที่สันโดษแบบนี้อยู่แล้วด้วย ทักได้ก็ทักไปเถอะ ไม่อยากทักก็ทักไปอะไรแบบเนี้ยเพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนแบบ เขาก็รอน่ะเพราะเขามีฟอร์มเยอะใช่ไหมคนที่มันมีความเยอะเนี่ยต้องเข้าใจนะใน part หนึ่ง คือมันมีฟอร์มเยอะมันมีความเป็นตัวของตัวเองหรือการเป็นผู้นำอะมันเยอะใช่ไหมฉะนั้นแน่นอนค่ะการเป็นผู้นำมันเยอะมันก็เลยรู้สึกว่ามันอยากที่จะ เอาชนะเราให้ได้ แน่นอนค่ะในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเนี้ยคนที่เบื่อที่สุดหรือคนที่เหมือนแบบ ไม่อยากที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คือตัวเรา อะไรแบบนี้นะ คือตัวเราแล้วบอกได้เลยว่าเขารอคุณอยู่นะคะแล้วไอ้เรื่องที่มันเป็นเหมือนแบบ มันมีปมอยู่ในใจอ่ะเขางอนคุณเขาเคืองคุณในหลายๆเรื่องเหมือนกัน บางครั้งอ่ะไอ้สิ่งที่เขาพูดไอ้สิ่งที่เขาบอกอ่ะคุณไม่ทำตาม ไอ้เรามันก็ดื้อกับเขาไง เรามันก็เหมือนแบบเป็นประเภทแบบตัวของตัวเองฉะนั้นการเป็นตัวของตัวเองอ่ะก็เข้าใจแหละว่าการเป็นตัวของตัวเองก็ต้อง บวกกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างใช่ไหม หลายสิ่งหลายอย่างที่มันมีอยู่นะตรงเนี้ยนะปัจจุบันเนี่ย มันก็จะทำให้เรา ไม่ต้องเหนื่อยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรเราก็ บางทีเขาอยากให้เห็นกับตัวเขาบ้างสิ่งที่เขาพูดไปทั้งหมดอะไรเงี้ยเหมือนเราอะไม่ให้คุณค่ากับเขาเขาก็รู้สึกน้อยใจเราแค่นั้นเอง นะคะเนี่ยงอนกัน งอนกัน แต่ก็คือมันก็สามารถแก้ไขได้แหละ เหมือนคุณกับเขาลาพักผ่อนอะหยุดพักผ่อนก่อนต่างคนต่างลาเพื่อไปจูน <laughs> ความรู้สึกของสองคนก่อนแต่คือจริงๆอ่ะตอนนี้งอนนะเอ้ยนู่นนี่นั่นแต่แอบส่องเนาะ แอบส่องนะคะแอบส่องแอบดูว่าคุณทำอะไรบ้างไม่ใช่ไม่ส่องนะส่องอยากรู้อยากเห็นเนาะแหมไอเรามันก็พิมพ์เผาน่ารักสดใสขนาดนี้จะไม่อยากรู้ได้ยังไงถูกต้องไหม อยากรู้อยากเห็นค่ะอยากรู้อยากเห็นอยากดูว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอะความรู้สึกแบบเนี้ยมันจะต้องทำยังไงหรือเป็นยังไง เขาอยากรู้นะเขาอยากเห็นนะอยากรู้ว่าคุณอะ เป็นยังไงอยากรู้ว่าคุณมีความสุขไหมสบายดีไหมหรือจะต้องอยู่แบบไหนอะไรยังไงนี่คือตัวเขาใน part ที่เขาเป็นนะ ใน part ที่เขาเป็น เขาไม่ใช่ว่าตัวเขาจะไม่รู้สึกตัวเขาก็รู้สึกแหละ แต่ก็จะบอกว่าไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันก็จะต้องเหมือนแบบค่อยเป็นค่อยไปไหมอะค่อยเป็นค่อยไปไปตามละ step มา ไปตามละ step ไปตาม มันก็มีหลาย part เนาะหลายชีวิตหลายบทบาทหน้าที่แหละนะคะ ทุกคนแหละต่างคนต่างมีบทบาท มีหน้าที่มีความสำคัญของตัวเองกันทั้งนั้นนะคะ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบอกได้เลยว่ามันรวมไปถึงความคิดถึงของคนทั้งสองคนอ่ะมันเข้าถึงกันเหมือนแบบถ้ามีคนใดคนหนึ่งยอมคนนั้นก็จะถ้าคุณยอมเอาง่ายๆถ้าคุณยอมเขาก็จะยอมพูดกับคุณทันที เงียบเพื่อทบทวนปัญหาที่มันผ่านมาเนาะ ต่างคนต่างแรงต่างคนต่างมีอีโก้อะ มันต้องเข้าใจกันอะ รวมหัวกันดีกว่า <laughs> คิดวิเคราะห์ดีกว่าเพราะยังไงเลิกกันมันก็เลิกไม่ได้อยู่แล้ว เลิกกันกี่ครั้งแล้วล่ะคะเนี่ย มันเลิกกันไม่ได้หรอกค่ะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ดีที่สุดเนาะแรนดอมนี้เนาะ นะคะ รักแท้มีอยู่จริงค่ะนะคะเมื่อเจอแล้วก็ รักษามันไว้เนาะอย่ารอจนกว่าอุ้ยคนใดคนหนึ่งต้องไปแล้วก็ อุ้ยฉันรักเธอเธอรักฉันอะไรเงี้ยมันก็เสียเวลาในการใช้ชีวิต นะทุกวินาทีมันมีค่าเจอกันก็รักษากันไว้ให้ดีเหอะอย่ามัวแต่พ่อแง่แม่งอนกันเลย นะคะเนี่ย คือ บางครั้งถ้าเราเข้าใจอารมณ์ของเราแล้วก็เข้าใจอารมณ์ของเขาความรักความก็ คือไม่ต้องเอาที่ชนะน่ะ นะคะ กลับมาคุยกันเหมือนเดิมเนาะมันก็ยังคิดถึงกันอะไรเก่าๆก็ยังความทรงจำมันก็ยังมีอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ รักแท้มีอยู่จริงค่ะรักแท้มีอยู่จริงตอนที่เรารักตัวเองได้นะคะ แล้วก็เนี่ย happy จริงๆนะ บอกจริงๆนะเขาเนี่ย happy นะเขามีความสุขนะทุกๆครั้งนะที่อยู่กับคุณเขา happy นะ นะเขา happy เขามีความสุขเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันอะไรหรอกแต่ด้วยอารมณ์แล้วก็งอนไหมการแต่งตัวของคุณการพบปะสังสรรค์การกินการดื่มการเที่ยวของคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่อยากจะให้คุณเป็นแบบนั้นนะเนาะ แต่เขาก็พูดอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลือกที่จะเงียบเลยเหมือนตัวเขาก็มีเหตุผลของเขาคุณก็มีเหตุผลของคุณอะไรอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆต่างคนต่างเป็นห่วงกันนั่นแหละค่ะฉะนั้นหันหน้าคุยกันเนาะ นะคะหันหน้าคุยกันทุกอย่างก็ happy happy family ค่ะนะคะ happy มีความสุขนะคะ เหมือนตอนนี้เหมือนตากับยายทะเลาะกันอยู่อะ <laughs> เอาชนะกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยไหมที่บ้านมีไหมมีตายายไหม ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนเป็นห่วงเป็นใยถ้าคนใดคนหนึ่งป่วยหรือเจ็บไข้อะไรก็พร้อมที่จะยื่นมือเนี่ย happy คุณเป็นคนแรงบันดาลใจเห็นไหม ใจฟูไหมเนี่ยแรงบันดาลใจให้เขาเป็น safe zone ที่ดีให้กับเขา แล้วเขาก็มีคุณเป็นแบบ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะ ถ้ามันไม่มีคุณเนี่ย เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้ชีวิต ที่เหลือหรือต่อไปเนี่ยยังไง เพราะเขารู้สึกว่า คุณคือสิ่งที่เติมเต็มที่สุดสำหรับเขา คุณคือสิ่งที่เขารู้สึกว่า เอ้ย รอคอยมานานแสนนานอ่ะ คุณคือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะใช้เวลาตรงเนี้ย สำคัญมากๆเลย ความรู้สึกความสำคัญที่มันมีอยู่ตรงเนี้ยมันก็เลยเอาชนะนิดนึง แต่จริงๆเอาชนะคุณไม่ได้หรอก เพราะคุณก็เงียบใส่ดิชาริออตว้ายอยากจะเข้ามาหาจะแย่อยู่แล้วเนี่ย จะต้องทำยังไง เดี๋ยวก่อนคิดแผนการก่อนที่จะเข้ามาหาคุณ เหมือนเงียบก่อนเนาะ เพราะว่าเขาก็มีงานที่ต้องคิดเยอะ เพราะเขาก็จริงๆอ่ะเขารู้ว่าคุณอ่ะเป็นห่วงเขามากเนาะ แต่คุณเป็นคนตรงอ่ะ แอบเป็นคนตรงไง คุณก็เลยหวานกับเขาไม่เป็น แล้วเขาก็หวานกับคุณไม่เป็นแค่นั้นเอง ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ แล้วเนี่ยสี่ไม้เท้าเขาคือคุณคือสิ่งที่ เขาว่าคุณอ่ะคือบ้านนะ คุณอบอุ่นนะ ถ้าคุณดีๆ หรือคุณพูดจาดีๆเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะน่ารักมากเลยสำหรับเขา เขาอยากให้คุณน่ะง้อเขา เขาอยากให้คุณเห็นใจเขา เขาอยากจะพูดบางสิ่งให้คุณได้รับรู้มากเลยว่าเขาเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง นะ เขาแบบตอนนี้เขาเหนื่อยใจมากๆเลย นะ แต่รอก่อนก็ได้ เงียบกันไปสักพักหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วถ้าดีๆกันแล้วก็หันหน้ามาคุยกันแล้วกัน จริงๆก็รักกันนะ ผมก็รักคุณ ฉันก็รักคุณ แต่ว่าไอ้ความรักบางทีอ่ะมันเหมือนการเอาชนะกันมากเกินไป คนสองคนที่มันต้องอยู่ด้วยความเอาชนะมันจะเหนื่อย เขาไม่อยากให้เป็นแบบนี้อะ เพราะที่ผ่านมาเขาก็เจอความรักที่มันไม่ค่อยดี ไม่โอเค พอเขาเจอคุณแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าอยากจะทะนุถนอมให้มันดีมากขึ้น นะคะ บอกได้เลยว่าความรู้สึกที่มันอยู่ตรงนี้เขาก็ดิ่งเช่นกัน เพราะมันก็คุณเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่เขาเพียงแค่ไม่ได้พูดหรือไม่ได้เจรจาให้คนได้รับรู้แค่นั้นเอง ต่างคนต่างเงียบทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ยิ่งเขาเงียบเนี่ยเขายิ่งรู้หัวใจตัวเอง ตื่นรู้ว่าเขาคิดถึงคุณ เขาเอาชนะคุณมากเกินไป และทนความคิดถึงตัวเองไม่ได้ละ วันนี้นะคะเป็นการแรนดอม เล่าเรื่องไพ่เนาะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแฮปปี้นะคะ Love you ค่ะ